สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์ไอเดียเมนูกับข้าวค่ะ เป็นเมนูกับข้าวที่ง่ายแสนง่ายนะคะ ใช้เวลาสั้นๆแค่ สิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่มาม่าจะทำก็คือกุ้งผัดพริกขี้หนูค่ะ กุ้งเนี่ยสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รวดเร็วค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันพืช แล้วก็กระเทียมสับตามชอบเลยนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะโขลกพริกขี้หนูลงไปผัดพร้อมกันก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ตอนหลังแบบมาม่าก็ได้ค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็นำกุ้งใส่ลงไปผัดเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ มาม่าจะปรุงด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ซอสหอยค่ะ เพื่อนๆปรุงรสชาติเอาตามชอบได้เลยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ เครื่องปรุงก็อยู่ในครัวกันอยู่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ผัดผสมให้จนกว่ากุ้งจะสุกเลยนะคะ ในระหว่างนี้ถ้าหากชอบน้ำเยอะกว่านี้นะคะ ก็เติมลงไปค่ะ มาม่าชอบให้มีรสจัดนิดนึงนะคะ ก็จะเติมน้ำปลาเพิ่มลงไปค่ะ ผัดจนกว่ากุ้งจะสุกนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ จากนั้นเราก็นำกระเทียมหั่นสไลด์แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้พอเข้ากันนะคะ สำหรับมาม่าได้ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ถึง สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เมนูง่ายๆรวดเร็วนะคะ ใช้เวลาไม่นานทำก็ง่ายนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดไอเดียเมนูมื้อเย็นดีๆแบบนี้จากมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ